สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ พบกันนะครับพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับEP นี้นะครับโปรโมชั่นนะพี่นะบอกเลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับโละพระเก่าๆออกให้หมดเลยนะพี่นะมา ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนภาคใต้ด้วยนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะพี่นะส่งกำลังใจให้นะครับ มา เรามาเริ่มชุดที่1กันเลยดีกว่านะครับ <coughs> ชุดนี้นะครับชุดที่1นะพี่นะ3ชุดส่งฟรีใครเป็นลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะพี่นะใครเป็นลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับชุดที่1นะพี่นะนี่มาคืนกำไรให้ลูกค้าเลย ส่งกำลังใจให้กับคนภาคใต้ด้วยนะ พูดแล้วก็จะร้องไห้นะครับสงสาร ชุดที่1นะครับ ต่อไปครับชุดที่2นะครับเป็นชุดพระสมเด็จวังหน้านะพี่นะนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่2นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะพี่นะ ต่อไปไปไวหน่อยต้องขออภัยนะครับย้ำนะครับไม่มีจองนะครับลูกค้าใหม่โอนเลยนะครับชุดนี้ชุดที่2เอ้ยชุดนี้ชุดที่3แล้วนะพี่นะนี่ ชุดนี้ชุดที่3นะครับ ต่อไป ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ชุดที่4นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่4นะครับหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อโอภาสีจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มาชุดนี้ชุดที่4ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่5นะครับนี่นะครับ นี่จัดไปเลยนะพี่นะชุดนี้ชุดที่5นะครับชุดนี้ชุดที่5นะ ดูไปด้วยจดหมายเลขชุดแล้วรีบโทรเลยนะครับไม่งั้นหมดสิทธิ์นะครับ ต่อไปมาดูชุดนี้ชุดที่6กันบ้างนะครับนี่นะครับเป็นชุดพระกุนะครับนี่ชุดนี้นะครับชุดที่6นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่6ต่อไปครับมาดูชุดนี้กันเลยนะครับชุดที่7นะครับ นี่นะครับมาดูชุดนี้นะครับเป็นสมเด็จหลังก้างปลานะครับนี่ชุดนี้นะครับชุดที่7นะครับสมเด็จหลังก้างปลานะครับ ชุดต่อไปอันนี้จะเป็นชุดพระหล่อโบราณนะครับนี่พระหล่อโบราณอันนี้หลวงปู่สุขอันนี้หล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่8นะพี่ชุดนี้ชุดที่8ชุดต่อไป ชุดที่9นะครับนี่นะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่9ต่อไปครับมาดูชุดที่10กันต่อเลยนะพี่นะนี่ ชุดนี้นะครับชุดที่10ต่อไปครับ ชุดที่11ก็จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่11มาชุดนี้ชุดที่12นะครับมาดูนะครับปิดตานะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่12นะครับ ต่อไปครับชุดนี้นะครับเป็นชุดวัดเกตนะพี่นะชุดนี้ชุดที่13นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ ต่อไป มาดูชุดนี้นะครับชุดที่14นะครับเป็นพระกุเนื้อชินสนิมแดงทั้งคู่เลยนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่14ต่อไปครับชุดที่15นะพี่นะ มาสมเด็จนะครับชุดนี้ชุดที่15นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่15นะพี่นะ ชุดต่อไปครับ ชุดนี้ชุดที่16นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่16นะครับ ชุดนี้ชุดที่16ต่อไปมาว่าดูชุดที่17กันต่อเลยนะครับนี่ วัดพระสมเด็จนะครับชุดนี้นะครับชุดที่17ชุดต่อไปชุดที่18นะครับนี่พระกิ่งหรือพระชัยนะครับ ชุดนี้ชุดที่18ชุดต่อไปนะครับ มาดูชุดนี้ชุดที่19กันบ้างนะครับนี่นะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่19 ต่อไปครับ มาชุดนี้นะครับชุดที่20นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่20นะพี่นะ ต่อไปครับ21นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่21นะครับ ท่ากระดานนะครับ ชุดต่อไป ชุดนี้นะครับชุดที่22นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่22นะพี่นะชุดนี้ชุดที่22ต่อไปมาดูชุดที่23กันบ้างนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ชุดนี้นะครับชุดที่23มาดูชุดต่อไปมาดูชุดที่24นะครับนี่สมเด็จหลังตาครุฑนะครับนี่สมเด็จอันนี้ตาแผ่นดิน อันนี้ตาครุฑนะครับนี่ องค์นี้นะครับชุดนี้ชุดที่24นะพี่นะชุดนี้ชุดที่24มี100กว่าชุดนะ ต่อไปมาดูชุดนี้นะครับชุดที่25กันต่อเลยนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่25ต่อไปชุดนี้นะครับชุดที่26นะครับ ชุดนี้ชุดที่26นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไป มาชุดนี้ชุดที่27นะครับนี่เลยชุดนี้ชุดที่27นะพี่นะ ชุดโปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าผมจะโละหน้าพักเก่านะครับมา ต่อไปมาดูชุดนี้ชุดที่28นะครับเป็นขุดสระนะครับหลวงปู่เผือกนะครับขุดสระเล็กนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่28นี่นะครับ ไปไว้หน่อยต้องขออภัยนะครับ ต่อไปชุดนี้ชุดที่29นะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่29ชุดต่อไปครับ มาดูชุดนี้กันต่อเลยนะครับชุดพระกุนะครับชุดนี้ชุดที่30นะพี่นะ ชุดนี้นะครับชุดที่30นะพี่ชุดนี้ชุดที่30ต่อไปนะครับ31สมเด็จนะครับนี่หลังตาแผ่นดินนะพี่นะแล้วก็มีหลังภาษาจีนนะครับ ชุดนี้ชุดที่31นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่31ต่อไปชุดที่32นะครับพระกิ่งนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่32 ชุดต่อไปครับ33เหรียญหลวงพ่อพรหมกับเหรียญหลวงพ่อพระครูสว่างนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่33ชุดต่อไปชุดที่34นะครับแหวนนะพี่นะนี่แหวน ชุดนี้ชุดที่34แหวนพลอย ต่อไปชุดที่35นะครับนี่เหรียญพ่อสุดเหรียญพ่อเอมเหรียญหลวงพ่อมานะครับ ชุดนี้ชุดที่35ต่อไปมาดูชุดนี้ครับ36นะครับ นี่พระหล่อโบราณนะครับชุดนี้ชุดที่36ชุดต่อไป37นะครับนี่พระกิ่งกับหลวงพ่อโสธรนะครับ ชุดนี้ชุดที่37ต่อไปครับ38หลวงพ่อเงินนะครับนี่พิมพ์สังกระจายหลวงพ่อเงินนะครับชุดนี้นะครับชุดที่38ต่อไปครับ39นะครับนี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับชุดนี้ชุดที่39เนี่ยของตีกลับมาก็เอามาลงโละให้เลยนะตีกลับมาหลายกล่องอยู่นะพี่นะ ต่อไปมาดูชุดนี้นะครับชุดที่40นะพี่นะนี่ พระกุนะครับชุดนี้นะครับชุดที่40นะครับชุดละ100 บาทเท่านั้นนะครับ3ชุดส่งฟรีนะพี่นะไม่มีจองไม่มีสลับสับเปลี่ยนลูกค้าใหม่โอนเลยอย่างเดียวนะครับ มาดูชุดที่41กันต่อนะครับ ชุดหลวงพ่อปานนะครับจัดไปเลยจุกๆนะครับ5องค์กันไปเลยนะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่41นะครับชุดหลวงพ่อปาน ต่อไป42ปิดตานะครับ นี่เลยชุดนี้ชุดที่42นะพี่นะชุดนี้ชุดที่42ไปครับ43หลวงพ่อเงินนะครับนี่ท้ายน้ำกับปืนแตกนะครับ ชุดนี้ชุดที่43นะพี่นะ ไม่ใช่ท้ายนะไอ้อะไรวะ ท้ายน้ำแล้วมั้ง ต่อไป ชุดนี้นางพญานะครับชุดที่44นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่44นะพี่นะ จัดไปเลยนะครับชุดนี้ชุดที่44 ต่อไปมาสมเด็จก้างปลานะครับชุดนี้นะครับ ชุดที่45นะครับนี่ด้านหลังก็จะมีก้างปลานะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่45นะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่45ต่อไปครับชุดที่46ก็จะเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่46นะพี่นะชุดนี้ชุดที่46ต่อไปครับ47นะครับเหรียญปู่สุขเหรียญพ่อตาบเหรียญพ่อพรปี15ชุดนี้นะครับชุดที่47นะครับ ต่อไปครับ48ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพระเจ้า5พระองค์แล้วก็นี่เลยขี้ตานะครับ1องค์นะครับ ชุดนี้ชุดที่48นะครับชุดนี้ชุดที่48มา ต่อไปชุดนี้ชุดที่49นะครับนี่ปิดตานะครับ ชุดนี้ชุดที่49ต่อไปครับ50ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่50นะครับ ชุดละ100บาทโปรดีๆนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับเปลี่ยนหน้าพระนะครับ <laughs> มาไปกันต่อ51ถึง100แล้วก็จะมี100 101ถึง110มั้งมี110ชุดนะพี่ อ่ะมาชุดที่51แหวนกะนี่หยกสีแดงนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่51นะพี่นะชุดนี้ชุดที่51ต่อไป52นะครับชินราชกับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่52ชุดต่อไปครับ53นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่53นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่53ชุดต่อไปนะครับมาดูชุดที่54นะครับนี่นะครับเม็ดแตงกับแหวนนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่54ต่อไปมาดูชุดนี้กันเลยนะครับชุดที่55นะพี่นะ นี่ชุดนี้ชุดที่55นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่55 ชุดต่อไปครับ56นะครับเสือนะครับนี่เขี้ยวแกะเสือนะพี่ชุดนี้นะครับชุดที่56ต่อไปครับ57นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่57นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่58นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่58นี่พระปิดตานะครับชุดนี้ชุดที่58ชุดต่อไปมาชุดที่59นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่59นะพี่นะ ต่อไปครับ60นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่60นะครับ ต่อไป61นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่61ชุดหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่61ชุดต่อไป หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ชุดนี้ชุดที่62นะครับชุดนี้ชุดที่62ต่อไปครับ63หนุมานหลวงปู่คำบุกับหลวงปู่เผือกขุดสะมีตลับนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่63นะครับ ต่อไปนะครับชุดที่64นะครับนี่ปู่ทิมกับปู่ชอบนะครับชุดนี้ชุดที่64ชุดต่อไป65หลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่65นะพี่นะ ต่อไปนะครับ66นะครับพ่อกวยนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่66ชุดต่อไป ชุดที่67นะครับ สมเด็จเนื้อเน่านะครับนี่ชุดนี้ชุดที่67ชุดต่อไปครับชุดที่68นะครับก็จะเป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะนี่ ชุดนี้ชุดที่68ชุดต่อไปชุด ที่69ก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่69 ไปกันต่อชุดที่70นะครับนี่สมเด็จนะครับ ชุดนี้ชุดที่70นะพี่นะชุดนี้ชุดที่70ชุดละ100 บาท3ชุดส่งฟรีลูกค้าใหม่โอนเลยไม่มีการจองนะครับ อ่ะไปกันต่อ71นะครับนี่ชุดพระปิดตานะครับชุดนี้ชุดที่71มาดูชุดนี้กันต่อนะครับชุดที่72นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่72ต่อไปครับ73นะครับนี่นะครับชุดนี้นะครับ73ต่อไปมาดู74กันต่อนะครับนี่สมเด็จก้างปลา2องค์นะครับ เนื้อเน่า1องค์ชุดนี้ชุดที่74นะพี่นะชุดนี้ชุดที่74ต่อไปครับ75นะครับหลวงปู่ศรีนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่75ต่อไปครับ76นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่76นะครับ ชุดต่อไปนะครับ77นะครับ ชุดนี้ชุดที่77ต่อไป78หลวงปู่ทวดนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่78ต่อไป79นะครับเหรียญนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่79นะครับ ต่อไปครับชุดที่80นะครับพระกุนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่ชุดนี้นะครับชุดที่80นะพี่นะ ชอบชุดไหนทักกันมาได้เลยต่อไป81นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่81ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่82นะครับ นี่เลยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่82นะพี่นะ ชุดต่อไปครับ ชุดที่83นะครับ นี่เลยพระกุนะครับเอาไป4องค์ไปเลยนี่ชุดนี้ชุดที่83 ไม่รู้ว่าใส่มั่วๆ <laughs> ต่อไป 84 นะครับนี่นะครับ พ่อพรหมกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ต่อไปครับ มาดูชุดที่ 85 กันต่อเลยนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่ 85 ต่อไปครับ 86 นะครับพระกิ่งนะครับนี่นะครับ 86 นะครับพระกิ่ง ต่อไป 87 นะครับลงนี่ ชุดนี้ชุดที่ 87 นะพี่นะชุดนี้ชุดที่ 87 ต่อไปครับ 88 เสือหลวงพ่อวง2ตัวเลยนะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่ 88 ต่อไปครับ 89 นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ 89 นะครับ ต่อไปครับ 90 นะครับสมเด็จนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ 90 แล้วนะพี่นะเอาไป 5 องค์เลยโอ้โห ใครใส่อยู่เนี่ยนี่ ทีมงานใส่ไป 5 องค์เลยนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ 90 นะพี่นะ <laughs> ต่อไป 91 นะครับนี่นะครับสมเด็จหลังตาคุดนะครับนี่ 91 นะครับ3สีเลยนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่ 91 ต่อไปครับ 92 นะครับนี่นะครับ พระกุกับพ่อนายนะครับ 92 ต่อไป 93 นะครับนี่ ชุดนี้ชุดที่ 93 นะครับ สมเด็จมันๆเลย ชุดต่อไปนะครับชุดนี้ชุดที่ 94 นะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่ 94 ต่อไป 95 นะครับนี่นะครับชุดหลวงปู่สุขนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่ 95 ต่อไปครับ 96 เหรียญนะมี2เหรียญนะเนี้ย นี่ชุดนี้ชุดที่ 96 นะครับ ชุดต่อไปครับ 97 นะครับสมเด็จนะครับนี่นะครับ 5 องค์เลยนะพี่นะ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่ 97 นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ 97 จัดไป ชุดต่อไป ชุดที่ 98 นี่นะครับพระกุนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่ 98 นะพี่นะ ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 99 นะครับ นี่นะครับ โอ้โห โอ้โห นี่ชุดนี้ชุดที่ 99 นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ 99 นะพี่นะ นี่ชุดนี้ชุดที่ 99 ไป 5 องค์นะครับ มาถึงชุดที่ 100 กันแล้วนะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่ 100 หลวงพ่อเงินกุอะไรนะ กุอะไรวัดเงินอะไร กุวัดเงินคลองเตยเหรอ ไอ้กุวัดอะไรวะ วัดเงินเหรอ นี่กับปิดตาจักรจันทร์นะครับ ชุดนี้ชุดที่ 100 นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่ 100 นะครับ มาชุดละ 100 บาทเท่านั้นนะครับ 3 ชุดส่งฟรีนะครับ ต่อไป 10 ชุดสุดท้ายนะครับ 101 ถึง 110 นะครับ 10 ชุดสุดท้ายนะครับ ชุดที่ 101 นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่ 101 นะครับ เอาไปกันเลย ต่อไป 102 นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ 102 นะครับ ไปครับผม 103 นะครับ นี่ชุดนี้ 103 มาดูต่อไปชุดนี้กันเลยนะครับ 104 นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่ 104 ต่อไป 105 นะครับ นี่นะครับ ชินราชนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 105 ชุดต่อไปนะครับ 106 นะครับ นี่นะครับ ต่อไป 107 นะครับ นี่ 107 นะพี่นะ ต่อไป 108 นะครับ นี่นะครับ ต่อไป 109 นะครับ นี่นะครับ ชุดสุดท้าย 110 นะครับ นี่นะครับ โปรดีๆนะครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ 0966614848 ไม่มีการจองลูกค้าใหม่โอนเลย ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับชาวหาดใหญ่สงขลาที่น้ำท่วมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ